สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 93 มื้อนี้ขอนำเสนอโจ ณัฐวุฒิวสันฉายากับสโมคินโจสโมกตัวนี้แปลว่าหยังวะสิงอมควนบ่เหรอคือวางสั่นรมควันตัวนี้สโมคินเอาแปลได้ก็แปลไปโลดเด้อผู้ใดเก่งภาษาฝรั่งฟาดแขวกันครับยูริกดาบเทียนฉายาก็มีเคราโหด อันนี้ทับศัพท์ดิเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่ามีเคราโหดวาซานเพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปล่อยฝอยไปบนไปแบบภาษาอีสานเซินสลาลา
Representing Armenia and Russia, Yurik Mikhail Jomhod
เป็นยังไงบ้าเนี่ยโคศกสาวเพิ่นประกาศยูริกมีเคราโหดเดฟยานวาซานโอ้ทับศัพท์เลยว่าแล้วตัวมันธรรมดาเด้นี่เคยต่อยในวันแชมเปี้ยนชิพมาแล้วเด้มาต่อยมาแล้วเทื่อหนึ่งก็ชนะด้วย
Davtyan.
มีหมัดอัปคัดซ้ายที่หนักหน่วงนั่นล่ะจอมโหดคือกันมันไปมีหมัดที่หนักหน่วงอายุกัน28ปีสูง178เซนติเมตรชนะมาแล้ว40แพ้15บ่มีเสมอผู้ใดอาวุธหลักของเขาก็คือหมัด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 นี่ล่ะ นี่ล่ะภาพนี่ล่ะภาพนี่ล่ะอัดบางพี่หน่อยหัวทิ่มหัวต่ำดูอัปประกาศโอ้ยเมเบเลสชนะสันสัวเป็นไฟแรงของเขาฮุกซ้ายอันตรายที่อยู่ของเขาก็อาศัยอยู่ภูเก็ตซ้อมอยู่ภูเก็ตนะ หากินแถวนั้นแล้ว มันก็จะอยู่ใกล้สิงคโปร์เนาะไปง่ายมาง่ายเอ้าถอดธงชาติละบัดนี้ ถอดเสื้อกักเสื้อวินบ่ <laughs> เอาถอดไป โชว์กล้ามนิดจังหน่อยโอ้บึกคือกัน ส่วนโจณัฐวุฒิของเฮากะสโมกินแปลว่าหยังอะลมควันบ่สโมกอะแปลหยังก็แปลไปโลดอายุ32ปีนี่ได้เปรียบเห็นว่าเฮาอายุหลายก็สูงทอกันละ178ชนะมา70แพ้8บ่มีเสมอผู้ใดเคยไปเปิดค่ายมวยสอนที่สหรัฐนี่โจณัฐวุฒินี่เป็นคนโคราชนี่แต่ว่าอยู่ใกล้เคียงกับผมอยู่แต่อันที่จริงผมก็เป็นคนกทมตั้งแต่กำเนิดเนี่ยแต่ไปเกิดอยู่กลางทุ่งมหาสารคามพุ่นละแม่ <laughs> ประวัติของณัฐวุฒิก็บ่โจณัฐวุฒิก็บ่ธรรมดาเป็นแชมป์โลกไลออนไฟพุ่นนี่ถือว่าเป็นสถาบันใหญ่ระดับโลกในฝั่งสหรัฐอเมริกาวันบ่แพ้กับพลอรี่แล้วเป็นแชมป์2รุ่นเด้บ่ธรรมดาอีกละแชมป์โลกมวยไทย WMC อีกก็ถือว่าเป็นนักชกที่ดีที่สุดของโลกด้วยลีลาการทาบูบุกตั้งแต่ละครั้งดังแม่งพุ่นละแม่ในอดีตเขาก็อยากเป็นนักฟุตบอลพุ่นนี่ แต่ว่าคิดได้จังได๋บ่ก็เข้าสู่เวทีมวยในวัยแค่10ปีจนกระทั่งอายุ18ปีตัดสินใจเข้าพักกรุงเทพละลาอยู่โซก็บ่เป็นตาดังก็เลยไปไสล่ะพุ่นน่ะไปสหรัฐในเมื่อปี2013หรือ 2556 ซั่นตั๊ว ไปเก็บเกี่ยวเป็นครูมวย เปิดค่ายมวยอยู่พุ้นแหละ จนได้คว้าแชมป์ของสหรัฐไลออนไฟท์พุ้นแหละ สองรุ่น หลังจากมีชื่อเสียงหมัดมวยต่างแดนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เคยปะทะกับเพชรทนงมาแล้วเด้ อยู่ต่างประเทศพุ้นละ ก่อนตัดสินใจพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับโลกอะ ในวันแชมเปี้ยนชิพนี่ล่ะ เลยกลับมานี่ พร้อมต่อสู้กับคู่แข่งขันมา รายการนี้บ่มันเป็นรายการที่ 6 บ่ เพราะว่าโจ ณัฐวุฒินี่เคยตีกับต่อยกับเปโตรเซียน คู่ชกกับซุปเปอร์บอนแหม ที่คนที่ซุปเปอร์บอนเตะปลายคางนะ โจ ณัฐวุฒินี่เจอมาสองเทื่อ เทื่อแรกอะแพ้คะแนน ขอแก้มือพะนะ แพ้น็อกเอาซะ <laughs> การย้ำคิดย้ำทำ เฮ็ดอิหยังบ่อยๆ จนติดเป็นนิสัย ติดจนแก้บ่ติดแล้วกลายเป็นสันดาน คล้ายๆ ผมนี่พากย์มวย พากย์ไปพากย์มา เกิดความรุนแรงแล้วมันซึมซับไปในชีวิตเนาะ บางครั้งเนี่ยจะเป็นจั่งใด เกิดเป็นซาดิสต์ขึ้นก็บ่จัก เวลาก่อนนอนนี่ คันบ่ได้ตบเมียให้เลือดสาดนี่ นอนบ่หลับนี่ ว่าเป็นจั่งใด มื้อนั้นก็ปิดไฟเด้ เมียบอกว่า ยัง ยัง เนี่ยมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งยุงเนี่ย ได้ยินบ่ ผมก็ไปเปิดไฟ เห็นกัดอยู่ขาเมีย ปงๆ ฟาดเปี้ย เลือดสาดเลย สมน้ำหน้าบ่นี่ แต่ละคืนนี่ โอ้ คันยุงบ่หมดก็บ่ได้หลับได้นอน ตบเมียจนเลือดสาดจั่งได้หลับได้นอน โอ้ยเนาะ ชีวิต <laughs>
The alternate position.
เอาละ ยกแรกแหกหมาน โจ ณัฐวุฒิพุ้นละเว้ย กับยูริก ดาฟเทียน ว่าซั่น เอา ยูริก ดาฟเทียน บ่ธรรมดาเด้ ลูกครึ่งอาร์เมเนียนกับพวกรัสเซียนี่นะ หนวดเขานี่ โอ้ย นึกถึงเปโตรเซียนเนาะ จั่งใดก็หน้าตาคล้ายๆ เปโตรเซียน โจ ณัฐวุฒิ มื้อนี้ก็สิเอาคืนจักหน่อย เคยแพ้เปโตรเซียนมาแล้วตั้งสองเทื่อ ทั้งแพ้คะแนน ทั้งแพ้น็อกว่าซั่น เอา อันนี้ก็เป็นศึกวันเน็กเจน 2 วันเถาะ วันเน็กเจน 2 นะ ศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2564 เนาะ ระวังให้ดีเด้อ หมัดนี่ โดยเฉพาะหมัดอัปเปอร์คัตนี่ เบ้ย สุด สุดๆ เลย โจ ณัฐวุฒินี่โดยมากก็ใช้ชีวิตอยู่พุ้นละ ส่วนมากอยู่อเมริกาพุ้นนะ บ่ธรรมดาคนนี้ เป็นเด็กนอกคนนี้ ชาวโคราชเฮา อันนี้ก็ต่อยในรุ่นเฟเธอร์เวท 65.9 ถึง 70.3 กิโลกรัม สว่าไป ยูริก ดาฟเทียนนี่ก็บ่ธรรมดา ดังที่กล่าวไปแล้วนั่นล่ะ โดยเฉพาะบางพลีน้อยเพชรยินดีอะคาเดมี่นี่โดนใส่ล้มหงายมาแล้ว อันนี้ถือว่าโจ ณัฐวุฒินี่ก็สิอยู่ในรุ่นเดียวกับซุปเปอร์บอนกับสิทธิชัยเด้ รุ่นเดียวกัน แต่มื้อนี้มาต่อยในน้ำหนักพิกัด พอดีละ 70 นี่ละ
And that straight right hand, the fourth punch of that combination was the one that got through.
นี่สไตล์คิกบ็อกซิ่งเนาะ
Shook it off, said they didn't get me, but he did. Snapped his head back.
วางได้ถีบๆมันซะ วัดระยะนานระวังหมัดซ้ายนี่ อัปเปอร์คัตนี่สุดๆเลยเด้ หมัดหนักพวกมวยต่างชาติเนาะ เอ้ย นั่นเห็นบ่ ณัฐวุฒิก็บ่ธรรมดา ไปอยู่สหรัฐนี่เปิดค่ายมวยไทยเฮานั่น แล้วก็ไปสอนคิกบ็อกซิ่งพร้อมมันนี่ แล้วก็ถนัดด้านคิกบ็อกซิ่ง ได้เป็นแชมป์สองรุ่นของไลออนไฟท์ เป็นรายการที่ใหญ่พอสมควร ถ้าเทียบอยู่แถวๆนั้นก็สิบ่แพ้ดอก คลอรี่ก็ได้เนาะ ฉายาของเขาบ่ธรรมดา มีเคราโหดอยู่แหม ก็มีหนวดมีเครานี่แหละ กับสโมกกินนี่ สโมกกินโจนี่ก็หมายถึงว่า เฮ้ย มีมาเนี่ย เหยียด เอา กรรมการนับ สอง สาม หัวปักอีเตี้ยม <laughs> ยุติการชกเลยบัดนี้ เอาละเว้ย เรียบร้อย โรงเรียนโจ พ้นได้ไหม โอ้ บ่ธรรมดา ยังว่า ก็เส้นสิได้เป็นฮอดแชมป์สองรุ่นบ่ จากแชมป์สองรุ่นยังเป็นแชมป์โลกมวยไทย WMC อยู่สหรัฐอีกนำเดือน โอ้ เพราะว่าการใส่หมัดนี่ เทคนิคการใส่หมัดอยู่พุ่นดี เบิ่งแถบพระท่านเอาสโลว์โมชั่นให้เบิ่งแหน่จักกะหน่อย นี่เห็นบ่ หมัดใด อันไผถึงก่อน ขวาสั่ง ฟื้ย หมัดเดียวจอดเลยอ่ะ โอ้ย นึกเห็นเปโตรเซียน ขาเหยียดชิ่งนิ่งตอนน่ะ ซุปเปอร์บอนเตะปลายคางไหมเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อ ลักษณะคล้ายๆกันเลย ดีขาบ่ไขว้กัน
Wow, that was beautiful coming from Smoking Joe, getting another knockout win.
เอาก็ค่อยเบิ่งกันแล้วกันเด้อครับ โจ ณัฐวุฒิของเฮาคนไทยคือกันนี่ล่ะ แล้วไปหาอยู่หากินอยู่สหรัฐพุ้นล่ะเนาะ เป็นว่าก็บริสุทธิ์หมดจดเนาะ เอามาฟังโฆษณาประกาศซั่นตั๊วบัดนี้
Justin Brown has called a stop to this contest after 2 minutes and 50 seconds in the first round. For your winner, by way of knockout, Smokin' Joe Nattawut.
เฮ้ย ณัฐวุฒิ
Boxing Grand Prix.
ที่จริงก็เว้าภาษาฝรั่งได้อยู่เด้ ตอนสัมภาษณ์ แต่ว่าตั้งใจว่าสิอยากพูดภาษาไทยอะเนาะ เอาแนวสวมหัวไปใส่เนาะ โอ้ สโลว์โมชั่นให้เบิ่งอีกด้วย โอ้ย เหยียดขาคือยังระเบียบเรียบร้อยแหละ ซื่อคิงนิ่งมานี่แหม คันแม่นไขว้กันก็คือเปโตรเซียนเลยอะเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อ เอา จบก่อนนะ ขอขอบคุณสำหรับคำปอย 100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย